มาวันนี้พากินก๋วยเตี๋ยวปรุงก่อน ใส่พริกป่นไปก่อนฮะ พอ มันมีกระเทียมเจียวด้วยพี่น้องไม่ต้องหัวหอมเจียว ใส่ไปเลย นี่ซื้อมา สำเร็จสำเร็จ น้ำส้มน้ำส้ม ใส่น้ำส้มหน่อย ปรุงกันพี่น้องต้องปรุงกันว่าปรุงบ่ได้บ่แซ่บ แกะบ่ได้ น้ำส้ม น้ำส้ม จีส้มๆไปเลย สองช้อนพอ ดูด้วย หอม ซีอิ๊วดำไปใส่ปะ เอาซีอิ๊วเอาซีอิ๊วดำกันพี่น้อง ขาดไม่ได้คือซอสพริก นี่ใส่ลงไป แซ่บแน่นอน พอก่อน ปึ๊บ ซีอิ๊วดำหน่อย ซีอิ๊วดำจักหน่อยพี่น้อง โคนที่นี่โคนโคน ก๋วยเตี๋ยวหมูของเรา เส้นเป็นเส้นแก้วได้พี่น้อง เด้อ แซ่บบ่ บางไงหนึ่ง พริกสดบาด ไปเราไปกินกันเลย สวัสดีครับพบกับช่อง LuiNee Channel นะครับวันนี้ LuiNee Channel ได้ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องมา มาเด้อครับมามา เป็น เอฟ ซี ใหม่ซื้อเก่ามาเด้อ ต้มแล้วเรียบร้อย เส้นไอ เส้นใสเด้อพี่น้องเลยเส้นคล้ายๆแบบบุกบ่เส้นบุกบ่ก๋วยเตี๋ยว ก็มีลูกชิ้นครับก็มีไอใส่หมู ใส่หมูชิ้นแบบนี้เลยไม่ต้องไม่ได้ใส่กระดูกแต่อันนี้ก็มีกระดูกอยู่ ผักเขาก็ผักสลัด ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวใส่หอมอีกก่อน <laughs> ปาดลงไป นี่ทีเด็ดเรานะจ๊ะ กะปิพริกสด เห็นบ่พี่น้อง ก็จะได้กินพี่น้องเอ้ย แข้งบ่ได้ดอกถาดก็ได้ เอามันก็บ่เห็นล่ะ จะได้กินดิคะเห็น นี่ สดๆเบ้ยจัดจนมุนนะฮะ ไป บังละบังก๋วยเตี๋ยวข่อย ไปพี่น้องโซยเลยบัดนี้ ปรุงแล้วเรียบร้อย ใส่ไอ้พริกป่นน้ำส้ม ซอสพริก ไปทำยังไง อืม ครับ อืม คือแค่ละบัดเนี่ย อืม น้ำ น้ำต้มก๋วยเตี๋ยวนี่นัวเลยขนาด ขอแครอท ลูกชิ้น อืม ผักพี่น้องผัก เผ็ดอะไร ใส่ผัก ลูกชิ้น นั่งกินพี่น้องหิว เปะ แข้ง แข้งผัดแข้งไปมาน้ำเฮียเบิด หัวไชเท้า คุยกับพี่พี่น้องแซ่บ ที่สุด นั่นนี่ก็ใส่พริกป่นแล้วพี่น้องเผ็ดแล้ว เส้นมันคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวเฮาเหรอครับผมแต่ว่า มันก็นั่นก็เป็นเส้นบุกเนาะ มาลองเบิ่งเส้นนี้เบิ่ง เอาคลิปยากในบัดนี้ พูดแท้ ลูกชิ้นปลาด้วยพี่น้อง ลูกชิ้นปลามีสองอย่าง อันนี้ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้น ปลาอีกอย่าง จำซื้อมาแหละ อืม สุดๆมันเป็นยังไง อืม อืม แซ่บพี่น้องฮอทดอกก็มี อร่อย อืม ทิ้งแดงนี่ใส่อัน <coughs> หอมหอมไอเกียวด้วยนะพี่น้องเนี่ย ซื้อสำเร็จมา มันกระเทียมเจียวด้วยครับ ลูกหมู อืม จับมา เอามาโชว์พี่น้องเถอะว่ากินได้เนื้อเดียวเผ็ด สุดๆนี่ก็เผ็ดรับสีสัน ขาดได้ยังพี่น้องรู้บ่ ขาดทั่วดิน ทำลายพุงเลย ทั่วดิน ถั่วลิสง ป่นน่ะ แต่มันก็หอมอยู่ หอมไอ้ หอมเกี่ยวอ่ะ ไม่รู้สิวันนี้มากเลย ผักสลัดกรอบๆ แซ่บครับเร็ว ไม่ถนัดไปเลย กินเส้นกันแซ่บแซ่บเส้นอันนี้พี่น้อง ใส่ๆครับ ลองเฮ็ดกินเพิ่งเด้อ เผ็ดล่ะ หัวไชเท้า ยับครั้งนี้บถนัด น้ำกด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  สม สมเผ็ด แซ่บ ลูกชิ้นปลาลองชิ้นปลานี้สิ ค้างกันแล้ว ค้างกันอยากน้ำ ชิมไปเลยพี่น้อง ก็ดิบ พริกสดเอามาโชว์ชิไม่ได้กิน ว่าไปกินกินอยู่ลูกนึง กินไปน้ำตากับชีวิต โอเคพี่น้อง มาเบิดหรือเรา เฮ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามากดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่อง LuiNee Channel นะครับผม กินมาแบบใดหรือว่าเว้าบ่สุภาพแบบใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ Love you ครับผม